สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kajiwara Family วันนี้จะดูแปลกตาไปนิดนึงที่ครัว วันนี้เราจะมาทำ แกงกะหรี่ แบบ ใช้หม้อแรงดัน ง่ายๆ simple มากๆ ก่อนอื่น ก็จะมีหั่นหัวหอม แครอท ส่วนมันฝรั่งเราจะไม่เอาลงไปนะคะเพราะว่า เราจะเอาไปทอดเป็นเฟรนช์ฟราย แล้วก็ค่อยกินคู่กับคาเร เพราะว่าถ้าเราเอามันฝรั่งเข้าไปปุ๊บมันฝรั่งมันจะละลายหายหมด ฉะนั้นเราก็เลยว่าจะทอดเป็นเฟรนช์ฟราย กินคู่กับคาเร เพราะว่ามีไปรู้สูตรนี้มาจาก ญาติของ เคนตา ก็ เด็ดดูนะ นี่ก็จะมีก็จะหั่นแบบนี้ ประมาณนี้ แล้วก็แช่น้ำไว้ อันนี้จะทำเป็นคาเร ไก่ แล้วก็เดี๋ยวเตรียมทอดกระเทียมไว้กินกับคาเร ไว้โรยหน้าทีหลัง จะทำให้รสชาติอร่อยยิ่งขึ้น หั่นหัวหอม ลายง่ายอ่ะเราก็ต้องใช้เยอะนิดนึง สัก คิดไม่กินหลายวันด้วย <laughs> หัวครึ่ง หัวหนึ่งกับอีกครึ่งนึงแล้วกัน ส่วนหัวหอมเราจะหั่นแบบนี้ ครึ่งหนึ่ง ก็ หั่น แบบ หั่นปุ๊บแล้วก็ ประมาณไซส์นี้ รู้สึกมันจะเล็กไปหน่อย <laughs> ครึ่งหนึ่งพออย่างนี้ก็ครึ่งหนึ่ง มาถึงตาคุณแครอทบ้างเอาแครอทไปล้างน้ำก่อน แครอทก็เช่นกัน แล้วไม่ปอกเปลือกทิ้งค่ะ เพราะเปลือกมีวิตามิน ประมาณนี้ ถ้าชอบกินใหญ่ๆก็หั่นใหญ่ ถ้าชอบกินแบบ ที่มันละลายหายไปหมดเลยก็หั่นเป็นเล็กๆ แต่บ้านนี้ชอบให้มันมีเนื้อหน่อย ถึงน้องคิว มันฝรั่งของเรา ต้อง ใช้ kitchen paper ว่าไงคะ ทิชชู่เนี่ย kitchen paper ไว้ซับ เอาวางมันฝรั่งไว้ซับน้ำให้มัน แห้งๆ วางเรียงเรียง มันฝรั่งก็จะชุดซับน้ำออกที่เราล้างไว้เมื่อกี้นี้ ล้างประมาณ2-3รอบ เราจะไม่ใส่เกลือนะ เพราะว่ายังไงเรากินกับคาเรค่ะ มันมีรสอยู่แล้วไง ก็ ทำเป็นแบบทอด ใส่แป้งข้าวโพดแบบโรยๆโรย นิดนึง พอหมาดๆละ นี่ยกมาแล้วทีฟาวเป็นหม้ออบแรงดัน เนี่ยหุงข้าวแบบอร่อยมากแบบเหมือนแบบ ข้าวกินตามร้านอะร้านอาหารแบบนุ่มมาก ก็ทำได้หลายอย่างทำได้หลายเมนู แต่วันนี้เดี๋ยวจะมาทำคาเร เครื่องมาก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นหม้อตัวหม้อ ตัวหม้อก็จะเป็นหม้อตัวหม้อ แต่แบบมีข้อเสียอย่างหนึ่งนะ คือเวลาปิดอะ ตรงเนี้ยมันจะแบบชอบลอกอะคือว่าเราปิดแบบไม่ตรงล็อกมันอะมันก็จะลอกอย่างเงี้ย อย่างเมื่อกี้เนี้ยพยายามปิดแล้วมันก็จะแบบเนี่ย มันจะลอกตาม ตรงเนี้ยเห็นไหม ข้อเสียมันมีอยู่แค่เนี้ย ก็ เดี๋ยวเราจะเสียบปลั๊ก ก็ใส่มันลงไปเลยค่ะ อ๋อมาต้องลืมหั่นไก่ก่อนหั่นไก่ก่อนแข็งอยู่เดี๋ยวจะไป มาเข้าไมโครเวฟก่อน ตอนเนี้ย14 สัปดาห์แหละ14 สัปดาห์วันหนึ่งก็ รู้สึกว่าแบบ คือตอนช่วง13 สัปดาห์คือไม่รู้สึกคลื่นไส้ไม่รู้สึกอะไรเลยแต่แบบปวดหัวอย่างเดียว พอเข้า14 สัปดาห์อย่างวันเนี้ยไม่เป็นไรเลย <laughs> หรืออาการแพ้ท้องจะหายไปแล้ว <laughs> แต่ที่สังเกตคือหน้าเห่อะมากสิวขึ้นคือแบบ หน้าเป็นรอยแบบเหมือนผื่นขึ้นอ่ะ ก็เลยไม่ได้แต่งหน้า <laughs> ขออภัย รอไก่ อ่ะเดี๋ยวได้ละ ได้ไก่ออกมาแล้ว What <laughs> นี่อยากเห็นเหรอลูก เขย่งเท้าขึ้นมา เขย่ง <laughs> มันไม่มีเก้าอี้ให้หนูปีนใช่ไหมแต่ว่าถ้าใช้หม้อแรงดันปุ๊บอะ ถึงมันจะใช้เนื้อไก่ส่วนอะ มันก็ เนื้อมันก็จะกลายเป็นนุ่มๆเว้ย คือไม่ต้องกลัวเนื้อไม่ต้องกลัวว่าเนื้อจะแข็งเลย ใน recipe ที่เขาให้มาสมมติทำอาหารที่เขาให้มา ความจริงเขาต้องใส่น้ำแค่250หรือ250เนี่ยแต่ว่า มีว่ามันน้อยเกินไป เรากินหลายวันใช่ไหม ก็ใส่เข้าไปเลย เมื่อกี้มีเติมไปเท่าไหร่ประมาณ350ไม่ประมาณพอละมัน ใส่ไปเถอะเพราะว่า มันเนี่ยง่ายๆไหมล่ะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันเจือจางเราก็ใส่ ผงกะหรี่เข้าไปเยอะๆมันก็จะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆดูนะ แล้วก็ปิดฝา เนี่ย มันปิด ไม่ลงล็อกมันก็จะ เอากันเข้าไปเอากันเข้าไปเนี่ยทุลักทุเล อ่ะได้ละ เนี่ย แล้วเราก็เลือกปุ่ม recipe เนี่ยคาเลใช่ไหม10 นาทีคาเล แล้วก็นี่ รวมๆแล้วไม่ใช่10 นาทีหรอกก่อนหน้าที่มันจะขึ้นตัวเลข10 นาที มันประมาณ รวมๆแล้วน่าจะประมาณ20กว่านาทีถึงจะเสร็จเดี๋ยวมาดูกัน มาละ9 นาทีละ เนี่ยมันจะขึ้นอันนี้ใช่ไหม คือถ้าเราไม่กดตรงเนี้ย มันก็จะเปิดไม่ได้เนี่ย มันเปิดไม่ได้มันล็อก เพราะมันป้องกันอันตราย เราก็ต้องกดตรงนี้ เปิดอันนี้ก่อน กลิ่นมันแรง ควันมันขึ้นอยู่เลย ควันมันแรงมาก หันไปทางเครื่องดูดควันน่ะ <laughs> เด็ก ต้องกดจนกว่า ควันมันจะหายไป เสียงดังนิดนึงนะ เครื่องดูดควัน ต้องกดจนกว่ามันจะหายไป มันป้องกันอันตราย คือมันดีตรงนี้นะ มันป้องกันอันตราย เพราะว่าถ้าเกิดเป็นหม้อแรงดันมีว่า สำหรับคนซุ่มซ่ามอย่างมีอ่ะ ไม่ work <laughs> มันปุ้งได้เลยนะ ระเบิดอ่ะ ปะทุ หมดแล้วล่ะ น่าจะเปิดได้แหละเห็นไหมมันก็จะปลดล็อกได้ ว้าว แล้วเดี๋ยวมาใส่คาเล อย่างที่เห็น มันจะเป็นอย่างเงี้ย คือผักนิ่มมาก ผักนี่นิ่มเลยดูดิ <laughs> ก็เดี๋ยว มาใส่คาเรดู เริ่มหั่นคาเร อ๋อใช่สิมันเหลือไว้อยู่อันหนึ่ง เป็นรสอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้มันเหลืออยู่คอยที่แบบ ก็จะหั่นเป็นชิ้นแบบเนี้ยชิ้นเล็กๆจะได้ละลายง่ายหย่อนลงไปเลย เนี่ยพอใส่เยอะมาแล้วก็คน ให้มันละลาย น้ำเยอะมาก เราใส่ผงคารีลงไปเยอะๆแป๊บนึงนะ เดี๋ยวลอง3ก้อน จริงจะใส่ไปทั้งก้อนก็ได้นะแต่มันกลัวมันไม่ละลายอ่ะ จริงๆมันก็ละลายง่ายแหละ แต่เราก็เผื่อกันไว้ก่อน มันยังเป็นฉบะฉบะ ต้องใส่เข้าไปอีก เนี่ยหัวหอมอย่างเงี้ยแครอทชิ้นมันจะเล็กลงมากเลย หัวหอมด้วย คน ชอบไปติดข้างใต้ เนี่ยมันจะเริ่มข้นขึ้นมาแล้วใช่ไหม ข้นขึ้นมาแล้วหน่อย ถ้าไม่อยากให้หวานมากเดี๋ยวเราก็จะใส่รสหวานนิดหน่อย ไม่ต้องใส่เยอะ รสหวาน จะใส่ลงไปให้มันตัดนี้ เนี่ย มันก็จะข้นแล้วเห็นไหม แต่ถ้ามันข้นมากไปเราก็ใส่น้ำลงไป คลักแล้วเห็นไหม หนึ่งคนที่ชอบกินข้นๆ ให้ดูความแครอทนะ นิ่มมากเลยใช้ช้อนก็หักใช้ช้อนก็ เรียบร้อยแล้วอะ นิ่มมาก ดู ได้แล้วล่ะ เดี๋ยวเรามาทอดเฟรนช์ฟรายกับทอดกระเทียมกันต่อ
電源が入りました。
แม่ ใส่น้ำมันเรียบร้อยแล้ว
左、右コンロ。画面は上げ下げで。
火力が自動で切り替わります。ミニコンロ、火力が大きくなります。
เอาไว้ทอดกระเทียม เทียมไฟไม่ต้องแรงหรอก พอละ แล้วก็ เราก็จะประมาณนี้ รอน้ำมันนะน้ำมันน่าจะร้อนแล้วล่ะ ฟรายได้แล้ว ต้องสับน้ำมัน เป็นฟรายได้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาดูกันใส่ข้าวเรียบร้อย ของ สามี คารี มันจะชาบะชาบะนิดนึงนะเกตา อานาตะโคโดโมะโนซะเรียบร้อย เสร็จหนึ่งจาน